สวัสดีครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมากเพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับ สวัสดีครับพบกับนะครับไลฟ์อัปเดตนะครับแผนการเทรดในช่วงเย็นนะครับช่วงตลาดอเมริกาวันนี้นะครับสำหรับแผนในการเทรดทองคำนะครับเบื้องต้นเรา follow sell ลงมานะครับที่บริเวณ 1,929 นะครับตรงนี้เรากด follow sell นะครับแล้วก็ สาเหตุที่เข้า sell เบื้องต้นนะครับตัวกราฟเนี่ยมีเรื่องของการเบรกกรอบลงมานะครับบริเวณกรอบนี้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับแล้วก็นะฮะตัวกราฟมีการสร้าง high นะครับต่ำลงมาด้วยนะครับแต่ยังไม่ได้มีการ break low นะครับเพราะนั้น ตอนนี้เนี่ยหากดูจากตัวกราฟจะเห็นว่านะครับแรง sell มีออกมาเรื่อยๆนะครับดูจากอะไรได้บ้าง นะครับดูได้จากหนึ่งแล้วคือเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าจะมีแรงซื้อออกมาบ้างนะครับแต่ว่าดูจากตัว price action นะครับจะเห็น นะว่ามีลักษณะของตัว Shooting Star Doji นะครับเกิดขึ้นในหลายๆจุดนะครับนะเป็นรูปแบบ pin bar นะครับผมบอกว่าแรงขายตอนนี้เนี่ยมีมากกว่าแรงซื้อนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยราคา high ของกราฟนะครับแท่งเทียนนะฮะสร้างราคา high ที่ต่ำลงในตอนนี้นะครับจะเห็นว่าความนะครับชัดเจนในเรื่องของ การปรับเปลี่ยนแนวโน้มหรือว่าสัญญาณเรื่องของการปรับตัวลงเนี่ยมีเข้ามา เรื่อยๆนะครับนะดูได้จากรูปแบบเหล่านี้นะครับนะ เดี๋ยวผมทำลูกศรให้ดูนะครับนี่เลยครับปลายไส้นะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็ตัวกราฟเนี่ยแรง sell เห็นไหมครับมีแรง sell ออกมามากนะครับแล้วก็สร้างราคานะครับปิดที่ต่ำลงด้วยนะครับตอนนี้นะครับ จากก่อนหน้านี้นะครับที่มีเรื่องของสัญญาณ bearish divergence นะครับแล้วก็ตัวกราฟราคาเนี่ยนะครับมีการสร้างราคา high ต่ำลงมาเรื่อยๆด้วยตอนนี้ยังไม่มีราคา high ที่สูงกว่า high ก่อนหน้าแต่อย่างใดนะครับถึงแม้ว่าตัวกราฟราคาทองคำเนี่ยจะติดแนวรับบริเวณ 1,920 อยู่ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นกรอบในการเทรดตอนนี้นะครับก็อาจจะเน้นไปที่การเด้งแล้วก็ sell ทำกำไรนะครับตามกรอบนะครับนะซึ่งกรอบแรกในการโฟกัสเทรดแล้วก็ทำกำไรเนี่ยจะอยู่ที่โซน 1,920 นะครับในกรณีที่ถ้าเบรกหลุด 1,920 ลงมาได้นะครับกรอบต่อไปอยู่ที่ 1,900 นะครับนะแล้วก็ 1,911 US ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแต่ถ้าหลุด 1,920 ลงมาได้เนี่ยจริงๆผมมองที่โซน 1,900 เป็นหลักนะครับก็หากดูจากตัว indicator นะครับอย่างเช่น CDC เนี่ยจะเห็นว่ามีสัญญาณ Dead Cross นะครับเกิดขึ้นด้วยนะครับบริเวณนี้นะเห็นไหมแท่งเทียนสีแดงๆเนี่ยนะครับเราเรียกว่าสัญญาณ Dead Cross นะครับนะส่วนยืนยันแนวโน้มหรือยังจริงๆมองว่ายืนยันแนวโน้มแล้วนะครับสัญญาณ Dead Cross พร้อมกับ Shooting Star นะครับซ้อนกันนะครับแล้วก็มีตัว Bearish นะครับ Engulfing ด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะฮะมองว่าแนวโน้มที่จะเปลี่ยนเทรนในกรอบนะฮะ1ชั่วโมง4ชั่วโมงเนี่ยมีโอกาสเห็นได้นะครับซึ่งกรอบที่เขามีโอกาสลงมาทดสอบแนวแรกๆเลยนะครับจะอยู่ที่บริเวณ 1,911 ถึง 1,902 นะครับยูโรต่อออนนะครับ target หลักที่ผมมองจะอยู่ที่ 1,902 นะครับเพราะฉะนั้นกรอบในการเทรดนะครับของเราก็โฟกัสนะครับ short เป็นหลักในตอนนี้ก่อนนะครับในฝั่งของตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรและดอลลาร์ครับนะฮะพันธบัตรปรับตัวขึ้นครับตอนนี้break trend ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีpin bar เกิดขึ้นนะครับแต่ว่าราคา high ของเขาเนี่ยสร้างนะครับ new high ที่สูงขึ้นนะครับนะแล้วก็มีการ break trend เกิดขึ้นด้วยนะครับฟอร์มมาในลักษณะของตัวนะครับ Head and Shoulder Pattern นะครับค่อนข้างชัดเจนนะครับในฝั่งของพันธบัตรนะครับก็เป็น รูปแบบการเปลี่ยนแนวโน้มนะครับนะสัญญาณเปลี่ยนแนวโน้มนะครับในฝั่งของตัว chart pattern นะครับเพราะนั้นตรงนี้นะครับก็ถือว่าความชัดเจนนะฮะในฝั่งของทองคำแล้วก็อัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยนะครับพันธบัตรมีสัญญาณการเปลี่ยนแนวโน้มจากขาลงเป็นขาขึ้นนะครับก็คือรูปแบบ Head and Shoulder Pattern นะครับส่วนทองคำนะครับสัญญาณกราฟของเขาเนี่ยนะครับสร้างราคา high ต่ำลงแต่ยังไม่ได้break low เพราะนั้นก็นะครับเน้นไปที่การ sell ทำกำไรตามกรอบนะครับส่วนดัชนี dollar index ครับตอนนี้ดอลลาร์ เนี่ยมีเรื่องของการยกตัวขึ้นมานะครับมียก low ขึ้นมานะครับแต่ว่ายังไม่ได้เบรกต้านนะครับพันธบัตรนะครับซึ่งก็เป็นสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยเนี่ยก็นะครับปรับตัวขึ้นพร้อมกับนะครับมีสัญญาณกลับตัวด้วย เพราะฉะนั้นตอนนี้พันธบัตรปรับตัวขึ้นนักลงทุนนะครับส่วนมากมักจะเทขายทองคำนะครับนะก็ในฐานะที่ไม่ได้ให้ผลตอบแทนในรูปของดอกเบี้ยนั่นเองนะครับไม่ได้ให้ผลตอบแทนนั่นเองนะฮะก็นะครับมักจะเข้าถือครองพันธบัตรมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้นะครับก็นะครับโฟกัสเทรดนะครับเด้ง sell ทำกำไรตามกรอบ ซึ่งกรอบแรกสำหรับทองนะครับก็จะ take กำไรที่โซน 1920 1922 ก่อนนะครับถ้าลงมาและ sideway บริเวณ 1920 ถึง 1922 เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะวางแผนนะครับเข้าซื้อเก็งกำไรสั้นๆ ก็ได้นะครับแนว 1922 1920 นะครับวงเล็บว่าถ้าลงมาแล้วนิ่งนะแต่ถ้าลงมาและเบรกหลุด 1922 ลงมาได้ ตรงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องของการปรับตัวลงแรงๆนะครับส่วน time frame day นะกราฟทองคำครับให้ดูนิดนึง กราฟ day นะครับเบื้องต้นสำหรับทองคำนะฮะกราฟ day อ่ะ รูปแบบกราฟนะครับ Time Frame Day ตอนนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับทองคำ นะครับทองคำ Time Frame Day เนี่ยถึงแม้นะฮะจะมีเรื่องของนะครับ สัญญาณ bearish divergence นะครับในกรอบ 4 ชั่วโมงกรอบ Day ก็ตาม แต่ว่า Key Level สำคัญของทองตอนนี้เนี่ยนะครับถ้า วันนี้ปิดต่ำลงมาได้นะครับก็ถือว่าทองคำเนี่ยนะครับสร้างราคาปิดต่ำลงนะครับวันนี้เป็นวันที่ 3 ถ้าปิดต่ำกว่านะครับวันก่อนหน้าได้นะครับทั้ง 2 วันนะครับแล้วก็ลุ้นกันว่าทองเนี่ยจะเบรกลงหรือว่าจะปรับตัวลงได้ไหมเพราะว่าในภาคของตัวผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยเขาเริ่มยกตัวขึ้นแล้วนะครับซึ่งก็มองว่าทองคำเนี่ยน่าจะลงได้ไม่ยากนะครับก็ติดตามกันด้วยนะครับส่วน สกุลเงินในช่วงตลาดอเมริกาตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น USD แคนาดานะครับตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวขึ้นแล้วนะครับ USD Japan ยกตัวขึ้น USD Swiss Franc นะครับสกุลเงินที่เทียบดอลลาร์นะครับมันจะเป็น UC CAD UJ U Swiss Franc ตอนนี้ก็นะครับพากันปรับตัวขึ้นแล้วนะครับเหลือสกุลเงินที่เทียบดอลลาร์อยู่ข้างหลังนะครับมันจะเป็น GU ยังไม่ลงนะครับEU นะครับก็ลงมาเล็กน้อยนะครับนะกรอบ 1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ทองคำตอนนี้เราก็ sell นะครับนะ sell ทำกำไรตามกรอบมีสัญญาณ Dead Cross เกิดขึ้น Dead Cross นะครับค่า period มาจาก EMA นะครับนะ ค่า period นะครับ12 กับ 26 วันย้อนหลังนะครับนะอาจจะใช้เส้นค่าเฉลี่ย exponential ก็ได้นะครับนะแล้วก็ใช้ลอง cross กันดูนะครับ12 กับ 26 นะครับก็เป็นเส้นค่าเฉลี่ยนะครับจากตัว CDC ที่เกิดสัญญาณ Dead Cross ในตอนนี้นะครับเพราะนั้นเพื่อนๆท่านไหนที่วางแผนในการเทรดนะครับก็เราจะมีแนว sell อยู่ 2 แนวนะครับก็คือแนว 1930 1934 35 นะครับในแนวนี้นะครับก็ เด้งแล้วก็ sell ทำกำไรตามกรอบนะครับในตอนนี้นะฮะเมื่อท่านไหนวางแผน follow sell แล้ววันนี้จริงๆวันนี้เนี่ย volume อาจจะยังไม่ได้มากสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นวางแผนแล้วก็โฟกัสการเทรดทำกำไรตามกรอบพรุ่งนี้นะครับจะมีปัจจัยข่าวค่อนข้างมากตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็อาจจะเน้นเทรดทำกำไรตามกรอบเป็นหลักนะครับโอเคนะครับก็อัปเดตภาพรวมการเทรดคร่าวๆนะครับวันนี้ไม่ได้มีปัจจัยข่าวอะไรเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นก็วางแผนทำกำไรถ้าหากว่าพอใจกำไรแล้วหรือว่ามีกำไรแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเลื่อน stop loss การกำไรเอาไว้ด้วยครับวันนี้อัปเดตมุมมองการเทรดกับผมโค้ชเจแล้วก็คุณเจต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ